นี่มาในยิ่งหยา เราจะพามาเที่ยวที่ เขต มิมานะมิมาเก่ง มิมาชินะคะ จังหวัดโตกุชิมะ ก็จะพามาเที่ยวชมวัดนะอันนี้จะเป็นวัดที่เป็นพระพระญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่ อุด ยิ่งหยาโอเทระกับยิ่งหยาไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะว่า จะมีหมู่บ้านนะ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถ ก็จะมีที่จอดรถ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ แถวนี้ก็จะมีอยู่หลายวัดเหมือนกันนะคะก็ แต่ละวัดก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ ที่จอดรถ นะคะมาเช นี่คือซุ้มประตูวัดนะซุ้มประตู ฝั่งซ้ายนี้ก็จะมีระฆังนะทุกคนคือระฆัง มีระฆังเอาไว้ตีช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วย บอนไซทุกคนบอนไซต้นนี้น่าจะอายุมากจริงๆนะ สวยงามมากเก่าแก่จริงๆนะทุกคน นี่ก็คือต้นบอนไซ สุดยอด น่าจะมีอายุเป็นร้อยปีแล้วทุกคน อ่าก็จะมีบ่อบ่อน้ำนะคะก็ บ่อน้ำนี่ก็จะอ่ามีก๊อกเปิดน้ำเอาไว้เวลาทำพิธีหรือว่าช่วงปีใหม่นะคะก็จะเปิดน้ำก๊อก ให้เอามาล้างมือ อ่ะ ช่วงปีใหม่ก็จะมาจุดเทียนตรงนี้นะเอาเทียนมาจุดตรงนี้นะจุดเทียน แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เราก็จะมาขอพรนะคะขอพรทำพิธีหรือว่าใครจะมาทำพิธีแต่งงานก็มาทำที่นี่ได้นะอันนี้ก็จะจุดธูปนะกระถางจุดธูปพอขึ้นมาข้างบนนี้ก็คือ มาโยนเหรียญใส่ตรงนี้นะคะโยนเหรียญ ก็ทำพิธี ทำพิธีหรือว่าจะทำพิธีแต่งงานที่นี่ก็มีนะคะ ว่า ว่า มาทำมาทำบุญหา หาคน เสียชีวิตก็มีนะคะ ตรง อ่า บรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็จะเป็น ความเชื่อของที่นี่นะคะก็จะมีรูปปั้น อะไรนะคะ มีหลาย ลักษณะ ชิโร่อุเทระมา ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ทำพิธีนะทุกคน อ่าข้างในนี้นะคะ ที่ทำพิธีนะคะ อ่า ก็จะแตกต่างจากของไทยนะคะ อ๋อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่ถังถังน้ำนะคะถังน้ำที่เราจะเอาไปไหว้ ที่ใส่กระดูกนะแล้วก็จะมีที่ตักน้ำให้ด้วยนะส่วนเข้าไปข้างในนะเข้าไปข้างในก็จะเหมือนกับว่าเวลาเราเอากระดูกหรือเอาธาตุมาไว้มาไว้ที่วัดประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้างในนี่ก็จะเป็นสุสานนะทุกคนก็จะมีสุสานที่วัดด้วยนะ นะคะใครที่จะ เอาสุสานมาไว้ที่นี่ก็ต้องซื้อพื้นที่นะทุกคน ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น รูปปั้นของอ่าพระนะคะที่เดินธุดงค์ประมาณนั้นนะคะก็ จะมีอยู่หลายที่หลายวัดนะคะสัญลักษณ์ของแต่ละที่ของแต่ละวัดก็จะไม่เหมือนกันนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะมีรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าโอฮากะนะคะโอฮากะหรือว่าสุสานนั่นเอง นะคะ ความเชื่อของแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปนะคะก็ประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็น ศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะแต่ศาสนาพุทธก็จะเป็นคนละนิกายกับศาสนา แบบนิกายของไทยนะคะ ก็ดูสัญลักษณ์ของ ทางเข้านะคะ ก็จะแตกต่างกันมาก โอเค วันนี้เป็นวันที่บรรยากาศดีมากนะคะนี่ก็คือทางเข้าของวัดนะคะ อันนี้ก็จะมีทางเข้าของวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามวัด นี่มีป้ายทุกคน ก็จะมีป้ายบอกนะเข้าไปข้างในได้ ฝั่งนี้ก็มีนะทุกคน โตกิมาริมัสここなんかあるかな。なんかあるな、ここなんか。お、ちょうどお花や。
あらら。
だった
あ、でもこれ出さない。だ。
うん、ここ神社これみっつ、ここで紹介し。ここで今ทั้งหมดได้ทุกคนก็จะมีอยู่แปดที่ นะ ก็จะมีอยู่แปดที่นะในการที่จะมาเที่ยวมาวัดในเขตมิมานะคะทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ จากตรงนี้ไปเดินหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็ แต่ละจุดแต่ละจุดก็จะบอกนะคะว่าเดินจากจุดนี้ไปห่างกันกี่นาทีนะคะ ก็จือเป็นจ่องๆตรงนี้นะคะทุกคนちょっと写真撮って。